สวัสดีค่ะ วันนี้วันดีวันสงกรานต์ค่ะ ญาติพี่น้องมารวมกัน เราก็ต้องหากับข้าวค่ะ วันนี้ป้าปุงลงทุนสูบสระนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า อ่าสระของป้าปุงจะมีปลามากน้อยขนาดไหนค่ะ มาดูกันค่ะ มาค่ะป้าปุงทำอะไร สวัสดีค่ะ เอ้ยจับปลาวันนี้ป้าปุงลงทุนจับปลา สูบสระป้าปุงค่ะนี่สระบัวด้วย ได้กี่ตัวแล้วว้าย
ข้างหลังข้างหลังเลเจอร์เลเจอร์ ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
ดูค่ะ มาดูค่ะ นี่กำลังน้ำกำลังลดค่ะ
เออนั่นแหละติ๊กตกไปพ้น
บัวก็สวยด้วย เดี๋ยววันนี้จะให้เอาบัวให้ด้วย
เห็นบ่น่ะ ไปแล้วน่ะ
โอ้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 
เลยเลยเลย
<laughs>
เหยียบไปหักเนี่ยเหยียบไป
ไหนไหนปลาตัวใหญ่ขนาดไหนไหนโชว์ด้วยค่ะ อ๋อ ว้าวนู่นค่ะปลานิลค่ะ ว้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ ไหนดูไหนดู โอ้โห ปลาตัวใหญ่เลยค่ะนี่ โอ้ ใช้สวิงจับ
ใช้สวิงอย่างเดียวค่ะจับไม่ได้
ใช้สวิงอย่างเดียวเลย
มันตอดมันตอดมันตอด
เออมันสอนมัน
โอ้
นี่มันปากมันปาก
มันปลาตอด
มันตอดมันปลาดุกเลย
โอ้กำลังเนี่ยค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะมีปลาตอนนี้ได้ปลานิลค่ะปลานิลอู้อู้แม่แม่อ่ะเดี๋ยวจะดู โอ้
อย่าโป้งอย่าโป้ง
โอ้
เอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ตอนนี้ปลานิล โอ้ ดูดูค่ะนี่ ตอนนี้เห็นก็ตักตักตัก
อยู่ทางเดียวคุมไว้แน่ นั่นไงเอา
นั่นนั่นจับเลยจับเลยทุบเลย
ข้างหลังมันไม่มันไม่เข้า
เอ๊ะตรงนั้นเจอเหยียบตรงนั้นมาน่ะ อย่ามาในตรงไหน หันมาเอ๊ะมาเนี่ยเนี่ย ซ้ายขาซ้ายตรงขาซ้ายน่ะ
ไว้
ขาซ้าย จะขยับมาอีกแล้ว
นี่เลย
เออติ๊กตรงนั้นเลยยัง
อ้าวหนึ่งสองสาม
ค่ะยังหาไม่เจออยู่ตรงไหน
สระนี้ไม่ค่อยสูบมาหลายปีแล้วนะคะ เป็นสระที่มีน้ำน้ำออกน้ำน้ำซึมตลอดค่ะ โอ้โอ้
แม่ใส่กู
ใช้สูบสองสูบเลยค่ะ โอ้
ตาหมวนตาป้า
อ้าวสวัสดีค่ะ
เอาป้าเอาป้าใช้ใส่
อ้าวมาถึงตอนไหน
เอาป้าใช้ใส่
<laughs> ไหนว่ามาถึงสายๆอ่าน้องเบนมาจากชลบุรีค่ะ
โอ้ยยายทัศน์ในกับตาหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้วันนี้เลยมันจะจับราบพื้นเลย
อันนี้อันนี้เศร้าสูบยังนี่
ลูกหลานมาจาก กรุงเทพมาจาก ระยองมาจากชลบุรีค่ะนี่คือวิถีบ้านๆของเราเวลา มีบ่อปลาก็จะเอาไว้ ช่วงหน้านี้แหละค่ะไม่ว่าสงกรานต์หรือปีใหม่นะคะก็จะได้
โดนอะไร
อ่า
โดนไม้
ว่าย
โดนไม้ไม้ทิ่ม
<laughs> เราก็จะได้อาอาหาร
แล้วหมอสั่งห้ามลงน้ำ
ที่สุดอร่อยนะคะเอาไว้ให้กับลูกหลานนะคะในช่วงวันสงกรานต์กันค่ะ ไหนเรนเจอร์ <laughs>
อีกอีก
ว้าวเรนเจอร์ได้ตัวใหญ่เลยยอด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 สุดยอดสุดยอดครับ
อ๋อไงล่ะบอย
โอ้
เสียเอง
ดูค่ะมีแต่ปลานิลอูปลาปลามีปลาเนี่ยปลานิลตัวใหญ่เลย
ปลาสลิดด้วยนั่นน่ะ
ปลาสลิดด้วย
สองตัว
นี่
สองตัวโล
โอ้ นี่ค่ะไม่ได้ไอสูบนานแล้วค่ะไม่ได้
จับเอาเอาสวิงสวิง
ปลาดุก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  เอ๊ะปลาดุกหรือปลาช่อนโอ้ปลาช่อน
เบนเบนยกหน่อยเออ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหามซูเปอร์
้นึกว่าปลาดุก
ปลาดุกเด้อระวังปลาดุกเด้อ
มาค่ะมาค่ะจับปลากันมา
อ้าวปลาเห็นแล้วปลาน่ะ
<laughs> มาจับซื้อๆ โอ้โน่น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 ปลาสลิดแล้วนะ
ขึ้นบ้านอะไร มัน
อืม
มันตัวใหญ่เหลืองปลาดุกใหญ่
อืม
ด้าน
อีติ๊กแน่นอนด้วยอุ้ยตัวใหญ่เลย
มันขึ้นแล้ววันนี้
อืม
มันลมแห้งกว่านี้อีกวันนั้น